สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับส่วนประกอบของไมโครเวฟกันนะครับ ไมโครเวฟนะครับ โดยทั่วไปแล้วก็จะจะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็จะเป็นแบบที่มีแผง control นะครับ หรือแผงควบคุมเป็นแบบดิจิตอลนะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็จะมีแผง control นะครับ หรือแผงควบคุมเป็นแบบสวิตช์เลือกนะครับ มีสองแบบลักษณะอย่างนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะใช้ตัวอย่างเป็นแบบที่สองนะครับ ก็คือเป็นไมโครเวฟที่ใช้แผง control แบบเป็นสวิตช์เลือกนะครับ มาดูส่วนประกอบภายนอกกันก่อนนะครับ ลักษณะของส่วนประกอบภายนอกของไมโครเวฟนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยสวิตช์นะครับ สวิตช์เลือกหรือ selector switch สองตัวนะครับ ตัวที่อยู่ด้านบนนี้จะเป็นตัวที่สำหรับเอาไว้สำหรับเลือกระดับความร้อนนะครับ อาจจะมีความร้อนน้อย ความร้อนเพิ่มขึ้นมานะครับ ความร้อนปานกลาง ความร้อนสูงนะครับ ก็ตามลักษณะของอาหารที่เราต้องการจะให้เกิดอุณหภูมิหรือความร้อนก็เลือกสามารถที่จะเลือกได้นะครับ สวิตช์ตัวด้านล่างนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิด และก็จะเป็นตัวตั้งเวลานะครับ ว่าจะให้ไมโครเวฟทำงานนานเท่าไหร่นะครับ ปกติก็จะมีขีดบอกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นาที สิบ นาที ไปจนถึงประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ แล้วแต่ชนิดแล้วแต่รุ่นของไมโครเวฟนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่กดสำหรับเปิดประตูออกมานะครับ เปิดประตูไมโครเวฟออกมา ก็กดบริเวณนี้นะครับ ด้านนอกมองเข้าไปเราก็จะเห็นว่าเวลาไมโครเวฟทำงานก็จะเกิดแสงสว่างนะครับ แสงสว่างที่เกิดขึ้นก็จะเป็นแสงสว่างของหลอดไฟนะครับ หลอดไฟที่อยู่ภายในตัวของไมโครเวฟนะครับ เวลาไมโครเวฟทำงานเราก็จะสังเกตว่าหลอดไฟก็จะติด แล้วก็จะมีถาดที่อยู่ด้านในก็จะหมุนนะครับ ถาดที่อยู่ด้านในก็จะหมุน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เราสังเกตได้จากภายนอกของไมโครเวฟนะครับ ทีนี้มาดูส่วนประกอบที่อยู่ภายในบ้างนะครับ ส่วนประกอบที่อยู่ภายในนะครับ เมื่อเราแกะไมโครเวฟเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะเห็นส่วนประกอบที่ไฟที่จะจ่ายเข้ามานะครับ แรงดันไฟฟ้าหรือไฟที่จ่ายเข้ามา สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็จะมาแผงก็จะมาผ่านแผงวงจรตัวนี้นะครับ เป็นวงจรกรองสัญญาณนะครับ ก็จะมีตัว R ตัว L นะครับ ในวงจรกรองสัญญาณนะครับ มีฟิวส์ control อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ฟิวส์ตัวนี้ก็จะเป็นฟิวส์ที่ใช้สำหรับควบคุม ทั้งหมดนะครับ นะอาจจะมีขนาด หก แอมป์ สิบ แอมป์ แปด แอมป์ แล้วแต่นะครับ สั้นยาวก็แล้วแต่ ยี่ห้อหรือรุ่นของไมโครเวฟนะครับ เพราะนั้นถ้าอาการเสียของไมโครเวฟที่ ไฟไม่เข้านะครับ ไฟไม่เข้านะเสียบไปแล้วไมโครเวฟไม่ทำงานนะครับ ก็อาจจะมาเช็คดูที่ฟิวส์ตัวนี้ก็ได้นะครับ ว่าฟิวส์ตัวนี้ขาดหรือเปล่านะครับ ลักษณะเหมือนกันนะครับสองรูปนะครับ อาจจะเป็นคนละรุ่นคนละยี่ห้อนะครับ หรือบางครั้งนะครับ ก็อาจจะวัดว่าไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ด้านเข้าเนี่ยนะด้าน Input จ่ายออกมานะครับ จ่ายมาหรือเปล่านะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ใช้มัลติมิเตอร์ตั้งย่าน วัดแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับวัดดูนะครับ ด้านไฟเข้าด้าน Input สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ด้านไฟออกตัวนี้ออกไป สองร้อยยี่สิบ โวลต์หรือเปล่านะครับ ก็ อาจจะตรวจสอบได้นะครับ ลักษณะนี้ครับนะวัดไฟเข้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ออกผ่านแผงตัวนี้ก็ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แต่นะครับการ วัดตรวจสอบลักษณะนี้ก็จะอันตรายนิดนึงนะครับ เพราะว่า ต้องจ่ายแรงดันไฟฟ้านะครับ แต่ปกติเราก็สามารถเช็คได้จาก ฟิวส์ตัวนี้ก็ได้นะครับ ฟิวส์ตัวนี้ก็ใช้มัลติมิเตอร์ตั้งย่านวัดค่าความต้านทานธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็นเทอร์โมสตัตนะครับเทอร์โมสตัตที่อยู่ภายในไมโครเวฟนะครับ ไมโครเวฟอาจจะมีเทอร์โมสตัตหนึ่ง สอง สามตัวก็แล้วแต่ยี่ห้อหรือรุ่นของไมโครเวฟนะครับ เทอร์โมสตัตที่อยู่ในไมโครเวฟจะทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้ความร้อนนะครับมันสูงจนเกินไป นะครับ เทอร์โมสตัตตัวนี้ก็เหมือนกับเทอร์โมสตัตโดยทั่วไปก็คือ นะครับมีหน้าสัมผัสหรือ contact ที่เป็น เอ็น ซี นะครับเป็น เอ็น ซี เพราะนั้นเวลาอุณหภูมิปกตินะครับถ้าเราใช้มัลติมิเตอร์ วัดสองขั้วตรงนี้นะครับเข็มมิเตอร์ก็จะจะบ่ายเบนนะครับหรือวัดได้ศูนย์โอห์มนะครับก็จะบ่ายบ่ายเบน นะครับทีนี้สมมตินะครับ การทำงานของ ไมโครเวฟร้อนจนเกินไปนะครับก็จะทำเทอร์โมสตัตตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ป้องกันนะครับป้องกัน ไม่ให้เกิดความร้อนมากเกินไปโดยตัดวงจรออกนะครับตัวเทอร์โมสตัตแล้วตัวนี้ก็จะตัดวงจรออก นะครับเป็นการหยุดการทำงานของ ไมโครเวฟนะครับจนอุณหภูมิปกตินะครับเทอร์โมสตัตตัวนี้ก็จะกลับมาทำงานต่อ ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ การตรวจสอบเทอร์โมสตัตก็ นะครับใช้มัลติมิเตอร์ตั้งย่านวัดค่าความต้านทานนะครับคูณหนึ่งนะครับในอุณหภูมิปกตินะครับวัดที่ขั้วของเทอร์โมสตัต นะครับถ้าอุณหภูมิปกติก็จะ วัดได้ศูนย์โอห์มนะครับ หรือสังเกตเข็มว่าเข็มก็จะบ่ายเบนขึ้นนะครับ อาการเสียของเทอร์โมสตัตก็เช่นขาด ถ้าเทอร์โมสตัตขาดนะครับ ในอุณหภูมิปกตินะครับ เข็มก็จะไม่กระดิก ก็คืออยู่ที่ตำแหน่ง infinity นะครับ อันนี้ก็คือการตรวจสอบเทอร์โมสตัตโดยทั่วไปนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ประตูนะครับ สวิตช์ประตูนะครับ ซึ่งจริงๆก็เป็นลักษณะของไมโครสวิตช์นะครับ ในไมโครเวฟเนี่ยนะครับเขาจะออกแบบไว้ว่านะครับไมโครเวฟจะทำงานได้ก็ก็ต่อเมื่อปิดประตูให้สนิทนะครับ ปิดประตูไมโครเวฟให้สนิท เพื่อป้องกันนะครับความถี่สูงนะครับ ที่อาจจะหลุดลอดออกมาทำอันตรายต่อผู้ใช้งานได้นะครับ เพราะนั้นเขาจะมีสวิตช์ประตูหรือไมโครสวิตช์นะครับทำหน้าที่เป็น safety switch ก็คือต้องปิดประตูไมโครเวฟก่อนถึงจะทำงานได้นะครับ ถ้าไมโครเวฟทำงานอยู่มีใครเปิดประตูการทำงานก็จะต้องหยุดลงนะครับ ลักษณะของไมโครสวิตช์นะครับ ส่วนใหญ่ในไมโครเวฟจะมีทั้งหมด สาม ตัวนะครับ มีทั้งตัวที่เป็น เอ็น โอ และก็ตัวที่เป็น เอ็น ซี นะครับ การตรวจสอบไมโครเวฟก็คือนะครับในในในการตรวจสอบไมโครสวิตช์นะครับ ก็ตรวจสอบที่ขั้วของไมโครสวิตช์นะครับ ตัวที่เป็น เอ็น โอ นะครับ ตัวที่เป็น เอ็น โอ ก็คือนะครับ ยังไม่กดยังไม่ปิดประตูนะครับ ยังไม่ปิดประตู เข็มก็ยังไม่บ่ายเบนนะครับ พอเราปิดประตูแล้วก็มีนะครับ กลไกมาดันสวิตช์ตัวนี้นะครับ เข็มก็จะบ่ายเบนนะครับ ส่วนตัวที่เป็น เอ็น ซี ก็คือนะครับ ถ้าเราเช็คเลยยังไม่ปิดสวิตช์นะครับ เข็มก็จะขึ้นเลยนะครับ ก็คือมันจะต่อกันอยู่เลย จนเราปิดสวิตช์นะครับ กลไกก็จะมาดันสวิตช์ที่อยู่ตรงนี้นะครับทำให้เปิดวงจรออกนะครับ ก็ตรงข้ามกันนะครับ ระหว่าง contact ที่เป็น เอ็น โอ กับที่เป็น เอ็น ซี นะครับ ในการตรวจสอบสวิตช์ประตูนะครับ มีกี่ตัวเราก็ตรวจสอบนะครับ ปกติแล้วจะมีทั้งหมด สาม ตัวนะครับ มีตัวที่เป็น เอ็น โอ สอง ตัว แล้วก็ตัวที่เป็น เอ็น ซี อยู่ หนึ่ง ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นหลอดไฟนะครับ เป็นหลอดไฟแสงสว่างนะครับ เวลาไมโครเวฟทำงานก็จะเกิดไฟสว่างขึ้นมาทำให้เรามองเห็นการทำงานของไมโครเวฟ มองเห็นอาหารที่อยู่ภายใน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 ตู้ไมโครเวฟนะครับ หลอดไฟตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นหลอดลักษณะจะเป็นหลอดไส้นะครับ เป็นหลอดไส้ เพราะนั้นเราสามารถเช็คตรวจสอบได้ครับ ด้วยมัลติมิเตอร์ว่า หลอดขาดหรือเปล่านะครับแต่หลอดไส้ในที่นี้จะต้องเป็นหลอดที่ใช้สำหรับไมโครเวฟเท่านั้นนะครับเพราะว่าจะต้องทนทนความร้อนได้สูงนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็เวลาเราจะเปลี่ยนนะครับก็ต้องเอาตัวอย่างไปดูเพราะว่าเวลานำมาใส่เข้าเข้ากับตัวไมโครเวฟเนี่ยนะครับมันจะแตกต่างกันแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับมันจะอาจจะใส่กันไม่ได้นะครับเพราะนั้นเวลาเราจะเปลี่ยนก็นำตัวอย่างตัวนี้ไปเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะการตรวจสอบหลอดนะฮะหลอดไส้ที่อยู่ภายในไมโครเวฟนะครับตั้งย่านวัดค่าความต้านทานนะครับก็เหมือนกับเราตรวจสอบหลอดไส้โดยทั่วไปถ้าหลอดไม่ขาดก็จะมีค่าความต้านทานหลอดขาดนะครับหลอดขาดก็เข็มไม่กระดิกนะครับหรือว่าจะชี้อยู่ที่ตำแหน่ง infinity จริงๆหลอดขาดนะครับอาจจะไม่มีผลต่อการทำงานของไมโครเวฟในเรื่องของความร้อนที่จะเกิดขึ้นนะครับแต่นะครับทำให้เรามองไม่เห็นแสงสว่างมองไม่เห็นอาหารที่อยู่ภายในนะครับนะครับก็อาจจะเปลี่ยนนะครับหรือไม่เปลี่ยนก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็เป็นหลอดไฟที่อยู่ภายในไมโครเวฟนะครับตัวนี้เป็นมอเตอร์นะครับเป็นมอเตอร์ที่ใช้สำหรับหมุนถาดนะครับที่อยู่ด้านล่างไมโครเวฟนะครับเพราะเวลาไมโครเวฟทำงานนะครับจะมีถาดแก้วนะครับที่ใช้สำหรับรองรับอาหารที่ใส่เข้าไปนะครับเพื่อที่จะทำให้มันหมุนนะครับหมุนนะครับแกนตัวนี้จะหมุนนะครับให้อาหารหมุนรับความถี่นะครับทำให้การกระจายความร้อนเนี่ยได้ทั่วถึงนะครับที่อาหารได้ทั่วถึงนะครับมอเตอร์ตัวนี้นะครับเวลาวัดต้องตั้งย่านวัดให้สูงหน่อยนะครับเพราะว่าค่าความต้านทานจะสูงนะครับอาจจะตั้งเป็นกิโลโอห์มนะครับคูณ หนึ่ง เค นะครับแล้วก็วัดสองขั้วที่เป็นสายไฟตัวนี้นะครับถ้าดีก็จะมีค่าความต้านทานนะครับถ้าขาดนะครับก็เข็มไม่กระดิกหรือที่ที่ตำแหน่ง infinity นะครับอันนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ที่ใช้สำหรับหมุนถาดไมโครเวฟนะครับลักษณะนี้นะครับเช็คตรวจเช็คที่สายนะครับหรือขั้วของมอเตอร์นะครับมอเตอร์ที่ใช้สำหรับหมุนถาดไมโครเวฟนะครับตัวนี้จะเป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับที่อยู่ภายในไมโครเวฟนะครับพัดลมระบายความร้อนตัวนี้ก็สำคัญนะครับเพราะเวลาไมโครเวฟทำงานนะครับแมกนีตอนซึ่งเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของไมโครเวฟเวลาทำงานมันจะร้อนนะครับจะร้อนเพราะฉะนั้นจะต้องมีพัดลมอยู่ตัวหนึ่งเพื่อที่จะระบายความร้อนออกจากตัวแมกนีตอนนะครับซึ่งถ้าไม่มีพัดลมตัวนี้หรือว่าพัดลมตัวนี้เกิดชำรุดขึ้นมาก็จะไปส่งผลต่อการทำงานของแมกนีตอนนะครับอาจจะทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นเวลา ไมโครเวฟทำงานนะครับเริ่มทำงานก็เราก็จะได้ยินเสียงพัดลมระบายความร้อนตัวนี้ทำงานด้วยนะครับ นะครับการตรวจสอบก็ นะครับเนื่องจากเป็นพัดลมนะฮะก็จะมีขดลวดที่ใช้สำหรับ พันนะครับแล้วก็วัดค่าความต้านทานของขดลวดพัดลมได้นะครับถ้าใช้งานได้ครับ ก็จะมีค่าความต้านทานนะครับถ้าพัดลมขาดนะฮะขดลวดขาดก็เข็มไม่บ่ายเบนนะครับหรือชี้อยู่ที่ตำแหน่ง infinity นะครับ นะครับ ทีนี้นะครับ ส่วนประกอบที่กล่าวมาข้างต้นนี่นะครับถ้าเราตรวจสอบแล้วนะครับว่าตัวไหนไม่ทำงานนะครับหลอดไม่ทำงานเราก็เปลี่ยนหลอดนะครับ มอเตอร์ หมุนถาดไม่ทำงานนะครับไม่หมุนแล้วก็เปลี่ยนที่ตัวมอเตอร์นะครับแล้วก็พัดลมระบายความร้อนไม่ทำงานก็เปลี่ยนตัวพัดลม นะครับทีนี้จะกล่าวถึงว่าสมมุติว่าไมโครเวฟทำงานนะครับหมดแล้วนะครับแต่อาหารไม่ร้อนนะครับอาหารที่เราใส่ไปไม่ร้อนนะครับอุปกรณ์ที่เราจะต้องเช็คกรณีนี้นะครับซึ่งซึ่งเป็นไปได้ ค่อนข้างบ่อยก็อาการในในอาการเสียของไมโครเวฟก็คือทำงานแต่ไม่ร้อนนะครับเราจะเช็คส่วนประกอบดังต่อไปนี้นะครับ อันนี้ก็คือหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงแรงดันสูงที่อยู่ภายใน ไมโครเวฟนะครับ ตัวที่ อยู่ด้านล่างของไมโครเวฟนะครับซึ่งเป็นหม้อแปลง แรงดันสูงนะครับก็จะมีขดไฟไฟเข้าตรงนี้นะฮะขดลวดที่เป็นขดไฟเข้าด้านไฟเข้าหรือด้านปฐมภูมิตรงนี้แล้วก็จะมีขดไฟออกที่เป็นด้านทุติยภูมินะครับเวลาเราเช็คเราก็เช็คว่านะครับขดไฟเข้ามีค่าความต้านทานหรือเปล่าขดไฟออกมีค่าความต้านทานหรือเปล่านะครับก็ใช้มัลติมิเตอร์ในการตรวจสอบนะครับ ทั้งขดไฟเข้าและก็ขดขดไฟออกนะครับตั้งย่านโอห์ม นะครับวัดค่าความต้านทานนะครับ ตัวต่อมาที่เราจะตรวจสอบก็คือ แมกนีตอนนะครับตัวนี้ก็คือตัวที่ใช้สำหรับ กำเนิดความถี่นะครับที่เข้าไปที่ ห้องของ หรือหรือภายใน ตู้ไมโครเวฟ นะครับ ลักษณะของแมกนีตอนก็จะมีขั้วอยู่สองขั้วนะครับขั้วตรงนี้จะมีค่าความต้านทานค่อนข้างต่ำนะครับเพราะนั้นเวลาเช็คเราจะใช้มัลติมิเตอร์ตั้งย่านคูณหนึ่งนะครับเช็คที่ค่าความต้านทานตัวนี้ นะครับก็จะอ่านค่าความต้านทานได้ประมาณหนึ่งโอห์มนะหนึ่งหรือสองโอห์มนะครับประมาณนี้เพราะว่าค่าความต้านทานเขาจะต่ำ นะครับเสร็จแล้วเราจะเช็คว่า แมกนีตอนลง ground หรือเปล่านะครับแล้วก็ ใช้มัลติมิเตอร์ตั้งย่านคูณ สิบ เค นะครับ สิบ กิโลโอห์มนะครับ วัดระหว่างขั้วของแมกนีตอนกับตัวถังนะครับ ทั้งสองขั้ว เข็มจะต้องไม่บ่ายเบนนะครับ ถ้าเข็มบ่ายเบนแสดงว่าแมกนีตอนรั่วลง ground นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็คือชำรุดนะครับ เพราะนั้นเวลาเช็คนะครับ ตั้งคูณ สิบ เค เช็คขั้วที่หนึ่งกับตัวถัง เช็คขั้วที่สองกับตัวถัง ถ้าดีนะครับ เข็มก็จะต้องไม่บ่ายเบนนะครับ อันนี้เป็นการเช็คที่ขั้วของแมกนีตอนนะครับ อันนี้ก็ตั้งที่คูณหนึ่งนะครับ คูณหนึ่งโอห์มนะครับ อ่านค่าความต้านทานได้น้อยนะครับ เสร็จแล้วย้ายไปที่คูณ สิบ เค นะครับ แล้วก็วัดนะครับว่าลง ground หรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็น capacitor นะครับ แรงดันสูงนะครับ capacitor แรงดันสูงนะครับเรามาดูนะครับ capacitor ตัวนี้นะครับ จะทนแรงดันได้ สองพันหนึ่งร้อย โวลต์นะครับ เอ ซี โวลต์นะครับ ค่าความจุของ capacitor นะครับ ก็จะประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดหก ไมโครฟาราด เห็นไหมครับ ตัวนี้เอาไว้สำหรับเวลาเราจะเปลี่ยนนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยน capacitor นะครับ ก็ใช้ข้อมูลตรงนี้นะครับ ไปซื้อมานะครับ หรือจะถอดแล้วก็เอาตัวอย่างตัวนี้ไปซื้อมาก็ได้นะครับ การตรวจสอบ capacitor นะครับ ก็เหมือนกับการตรวจสอบ capacitor โดยทั่วไปนะครับ ถ้าเราใช้มัลติมิเตอร์แบบเข็มนะครับ ลำดับที่หนึ่งก็คือช็อตที่ขั้วมันก่อนนะครับ หรือคายประจุให้กับ capacitor ก่อนนะครับ หาสายไฟมานะครับ ลัดวงจรที่ขั้วนะครับ ก็คือคายประจุ เสร็จแล้วตั้งมัลติมิเตอร์ไว้ที่ตำแหน่งนะครับ ตั้งมัลติมิเตอร์ไว้ที่ตำแหน่งคูณ หนึ่ง เค นะครับ หรือคูณ สิบ เค ก็ได้นะครับ ถ้านะครับ capacitor ตัวนี้ยังดีอยู่นะครับ เข็มชี้ก็จะบ่ายเบนขึ้นไปจนสุดนะครับนะตามตามความจุของ capacitor นะครับบ่ายเบนขึ้นไป แล้วก็จะต้องตกลงมานะครับ อันนี้ก็คือ capacitor ยังสามารถใช้งานได้นะครับ ยังทำงานได้อยู่นะครับ ก็คือทำหน้าที่ในการเก็บประจุเข็มก็จะขึ้นไปแล้วก็ตกลงมานะครับ หรือเราสังเกตดูก็ได้นะครับว่าสภาพของ capacitor ยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ capacitor ส่วนใหญ่ถ้าเสียนะครับ อาการที่เรามองเห็นชัดก็คือมันจะบวมนะครับ มีน้ำมันเยิ้มออกมานะครับ ถ้าลักษณะนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เป็นไดโอดแรงดันสูงนะครับ ที่จะอยู่ทางด้านล่างของ ไมโครเวฟนะครับไดโอดแรงดันสูง นะครับจริงๆการตรวจสอบไดโอดตัวนี้ก็เหมือนกับไดโอดทั่วไปนะครับก็คือไดโอดเขาจะนำกระแสได้ทิศทางเดียวนะครับ เวลาเราจะทำการตรวจสอบนะครับเราจะต้อง ตั้งไว้ที่ย่านคูณ สิบ เค นะครับเพราะว่าเป็นไดโอดแรงดันสูง ตั้งไว้ที่คูณ สิบ เค นะพอเราตั้งไว้ที่คูณ สิบ เค นะครับวัดครั้งที่หนึ่งถ้าเข็มกระดิกนะเราลองสลับสายวัดเข็มก็จะต้องไม่กระดิกนะครับไม่บ่ายเบนนะครับบ่ายเบนได้ครั้งเดียวนะครับถ้าดีก็คือ เข็มจะบ่ายเบนได้หนึ่งครั้งนะครับสลับสายก็จะต้องไม่บ่ายเบนนะครับถ้าเสียก็คืออาจจะ ไม่บ่ายเบนทั้งสองครั้งหรือ บ่ายเบนทั้งสองครั้งอันนี้ก็คืออาการเสียแต่ถ้าดีก็คือ นะครับวัดครั้งที่หนึ่ง และครั้งที่สองเนี่ยนะครับ เข็มจะบ่ายเบนแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นการตรวจสอบไดโอด นะครับ นะอันนี้เป็นฟิวส์นะครับเป็นฟิวส์แรงดันสูงที่อยู่ภายในไมโครเวฟนะครับฟิวส์ตัวนี้นะครับจะทนแรงดันได้ ประมาณห้ากิโลโวลต์นะครับแรงดันสูงห้ากิโลโวลต์เลย นะครับหรือ ห้าพัน โวลต์นะครับแต่ว่ากระแส อาจจะน้อยนะครับและกระแสต่ำนะครับ อาจจะไม่ถึงแอมป์นะครับ โดยทั่วไปนะฮะถ้าฟิวส์ตัวนี้ขาดนะครับก็จะทำให้ไมโครเวฟไม่ร้อนนะครับทำงานแต่ไม่ร้อนนะครับถ้าเราเจอฟิวส์ลักษณะนี้เราถ้ามองด้วยสายตาก็จะเห็นว่าอันนี้ก็ก็จะเป็นลักษณะของเส้นฟิวส์แบบนี้ยังไม่ขาดถ้าขาดก็คือมันจะหลุดออกไปเลยนะครับแต่ถ้าให้แน่ใจเราก็จะใช้มัลติมิเตอร์นะครับเราจะใช้มัลติมิเตอร์ตั้งย่านคูณหนึ่งนะครับวัดเหมือนกับวัดฟิวส์ทั่วไป นะครับอันนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบ นะครับฟิวส์แรงดันสูงนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่นะครับ มอเตอร์ ขอโทษนะในกรณีที่ไมโครเวฟทำงานแต่ไม่ร้อนนะครับก็ลองตรวจสอบดูนะครับตั้งแต่หม้อแปลงแรงดันสูงนะครับแมกนีตอน นะครับ คาปาซิสเตอร์ นะครับไดโอดนะ นะครับแล้วก็ฟิวส์นะครับในกรณีที่ ทำงานแต่ว่าไม่ร้อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบในเบื้องต้นนะครับ นะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอจบการนำเสนอเพียงแต่เท่านี้นะครับสวัสดีครับ